จะแห้งแล้วนะครับเหลือแค่ตองนกเดินเนี่ยนะครับ เหลือตองนกเดินเนี่ยมานะครับตรงนี้ก็จะแห้งแล้วนะครับ ปลาก็ปลาก็อาจจะตกอยู่ตรงนี้นิดหน่อยนะครับเนี่ย นอกอวนเนาะเนี่ยนะครับ อาจจะเห็นอยู่ตรงนี้เนาะเนี่ยนิดหน่อยนะครับคนงานกำลังจับโยนเข้าอวนอยู่ ก็น่าจะสักประมาณสักตันสามได้นะครับ ไม่น่าจะถึงสองตันนะครับปลานะครับ อาจจะอยู่ประมาณสักตันเศษๆตันหนึ่งตันสองก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าปลานี่ผมไม่เคยเลี้ยงมันกะไม่ถูกนะครับ ปลาเนี่ยอยู่เฉพาะตรงนี้จริงๆนะครับนี่เนาะ ลงมาลงมาหมดแล้วนะครับข้างบนนะครับ เหลือเฉพาะตรงตูดท่อนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูบนรถกันบ้างเนาะ
ไม่ได้ใช้งานเลยลุง ไม่ได้ใช้งาน มันไม่มีใช้เลย
ประมาณนี้นะครับ
ลุงมาถึงงานครับ โอ้ถามคนดังทุกวัน โอ้ตามมาก็ได้
แม่มา มาค้างอยู่เราถ่ายรูปพอดีเลย ลงหน้าปกได้เมื่อกี้เนี่ย โน่นนะครับปลาอยู่ในหลุมโน่นเนาะครับ
ต่อเยอะนะ พอเสียจังหวะแล้วพลาดเยอะ
คันนี้ แล้วก็คันนี้
ลุงลุงเขาบอกไม่ได้ลุงไม่ยอมใช้เองเขาบอก เดี๋ยววันนี้ก็ทำงานอะไร
นม นมของแข็งสี่ห้าที
จะมาทำงานอะไร
โอ้ขวดนึง
อ๋อเดี๋ยวจะไปตรงนู้นก่อนนะ
ไอ้หลุมไม่ต้องโค้งโค้งเลยของน้องขึ้นเลย
ไปข้างหน้า
มองเลยเอาเลย
คนงานสาดน้ำแข็งนะครับ คนรถนะครับ คนรถสาดน้ำแข็ง
เติมเบนซินยังอานม
ไป
เบนซินเติมยัง
เบนซิน
เติมไปเลย
อยากจะเครื่องติด ไป นี่หน่องไหน อ๋อ นี่มาดิ เรือ มาดีมาเรือเรือ เดี๋ยวย้ายปลาเดี๋ยว เดี๋ยวใหญ่ นั่นเด็ดนัดปลาเนี่ย ไอ้ของ
อะไร
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวเดี๋ยว
มีนาโน่นแน่แต่ผมสั่งไว้สามแสนมีนาโน่นน่ะ
ฮะ เปล่าเดี๋ยว เพราะ เดี๋ยวจะย้ายปลาก่อนไปเพาะไปดูที่เพาะที่เขาขายไปแล้วเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวแม่ไม่ไป
เร็วที่เดียวมุมยอด
ไหลอยู่ไหลอยู่
มันเลี้ยงไม่ได้
แต่นี่ไงว่าอะไร ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าหมอสั่งปลาแล้วทำไมก็ได้
มันได้ช้าของผมสั่งไว้มันได้มีนา
ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สาดน้ำแข็ง
เขาสั่งกันคนละเจ้า เขาสั่งก่อนผมตั้งนานนี้ ผมสั่งตอนที่โอ้ขึ้นปลา
ไม่เอา
สาดน้ำแข็งนะครับ โปะหน้า
ของนี้
ไอ้ชาติเราจะคุกไหมยัง
ดับเครื่องไว้ก่อน
ไอ้ชาติ
ชาติไหนวะ
ดูด้านนี้อีกสักครั้งนะครับนี่ปลาอยู่ใน ดับเครื่องไว้แล้วก็อยู่ข้างนอกนิดหน่อย ปลาอยู่ในอวนเรียบร้อยเนาะอยู่ในเปเรียบร้อยนะครับ อยู่ข้างนอกก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆ อยู่ในอวนนี่หมดแล้ว ลำเลียงขึ้นรถเรื่อยๆนะครับปลาผู้ใหญ่บ้านบ้านผมนะครับ สิบสามเดือนนะครับอายุปลา หนึ่งแสนตัวปล่อยในบ่อนี้นะครับ ปลาสลิดนะครับ เหลือสัก สี่สี่ร้อยในนี้นะครับนี่ ได้นะครับนี่ก็สามสี่ร้อยนะครับ ในอวนนี่เนาะนะครับ อ่ะดูปลา ในถังนะครับ เก็บอวนเสร็จแล้วนะครับต่อเป็นก้นก้นบ่อนะครับ ปลาบนรถนะครับทั้งสองคัน คันนู้นเช่นกันนะครับ กำลังเก็บงานก้นบ่ออยู่นะครับ อันนี้ปลาที่นอกน้ำนะครับ จะคัดออกมานะครับเจ้าของเอาไว้กินเนาะ ปลาจมเลนนะครับ อันนี้เนาะปลาจมเลนนอกน้ำ ไหนนะครับ
ผู้ใหญ่ใครจดผู้ใหญ่ ใครจด ไปเลยไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้ว คนจดก็เบื่อแล้วเขาว่า อ่ะนะครับ ก็ก้นบ่อแล้วนะครับ ก้นบ่อแล้วเนาะนะครับ คนงานเริ่มเก็บงานเก็บเก็บกุ้งเอ้ยเก็บปลาข้างบนนู่นนะครับ ไกลๆนู่นนะครับ ก้นบ่อแล้วนะครับ น้อยเหลือน้อยแล้วเนาะนะครับ ก็สักสองตันห้าได้นะครับ รถสองคันเนี่ยนะครับคันละเกือบเต็มนะครับก็เกือบเต็มเหมือนกันนะนะครับ สองตันห้าได้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อาจจะมีกว่าด้วยนะครับ กำลังเก็บงานกันอยู่นะครับ ตักปลาขึ้นไป ครับ เสร็จครบเรียบร้อยปิด คนงาน กินข้าวล้างตัวเกมกลับบ้านเรือน้ำแข็งประมาณนี้อันนี้เป็นของเจ้าของนะครับ นี่ผู้ใหญ่เอาน้ำกลับมาแล้วนะครับ แกตั้งท่อตัวเล็กเอาน้ำกลับมา เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ปลาก็น่าจะมาสัก สองตันนะครับ เก็บอวนนะครับ
ดูแลหนุ่มด้วยนะ ดูแลหนุ่มด้วย
เติมมันเมื่อกี้เติมมันคนไปแล้วเดี๋ยว
คนงานเก็บอวนนะครับ
เติมน้ำมันคนไปเต็มที่แล้ววันนี้เดินทั่วแพนะ
แขกคนงานจับ ปลา เก็บอวนนะครับ
ขากลับให้เหยียบระวังเลยตัวใครตัวมันเพราะคนถามด้วย
ยังจะถีบออกไปอีกเลย
เฮ้ยขึ้นยาว
ผู้ใหญ่เกมเก็บเครื่องมือนะครับ
เอาของไปอะใครได้ยังใครยังไม่ได้ก็ร้องบอกเขา
ไปเรียบร้อยนะครับเสร็จงาน